อ่ะหลายๆคนเคยได้ยินชื่อคุณแม่เคยได้ยินไหมพี่จองคัลแลนเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่คือเขาก็ไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแหละ
นะ อา อืม เออเออเออเป็นคนเกาหลีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าไป วันนั้นไปกินแกงไตปลาอยู่
อ่าเอ็นดูนะคะก็คือช่องเขาก็ดังพอสมควรอยู่นะนะคะแล้วก็มีการพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยหลายๆที่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่
อืม <clears throat> อืม เออ อืม
<laughs> นะ
ทำไมอ่ะ
ประเด็นมันเกิดขึ้นนะคะการไปถ่ายทำทริปที่เกาะเต่าคุณแม่ชุมพร
อืมอืมอืม
อี พี ล่าสุดเนี่ยแหละนะคะปรากฏว่าทั้งสองหนุ่มนี้เขาก็ไปถ่าย
อืม
YouTube อ่ะลงช่อง YouTube กันเนาะนะคะเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ปรากฏว่าคือปกติถ้าไปต่างถิ่นเนาะเขาก็จะมีการติดต่อไกด์นะคะหรือว่าคนในพื้นที่ให้มีการนำเที่ยวให้ข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทริปเนี้ยนะคะเห็นทางทีมงานก็บอกว่าก็มีการติดต่อทางไกด์พื้นที่ไปแล้วแต่วันที่ไปถึงน่ะไกด์ตัวจริงเขาบอกว่าไกด์ตัวจริงไม่ว่าง
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ อ่า อืม เออ อ๋อ
ก็เลยได้ผู้หญิงคนหนึ่งมาแทนมาเป็นคนนำเที่ยวแทนนะคะแล้ว
เออ อ๋อ เหมือนมาแสดงตัวเป็นไกด์ไหม
ใช่คือก็คือเธอ
อ๋อ
ก็ก็มาจากบริษัทที่มีการจ้างไปนี่แหละนะคะแต่ว่าตัวของไกด์เนี่ยเขาบอกว่าอ่ะไม่ไม่ว่างไม่สะดวกอ่าสาวน้อยคนนี้ก็เลยอ่ะมาแทนแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไกด์แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนเด็กเรืออันนี้ที่เขาแนะนำตัวเองนะแต่ว่าสามารถที่จะแบบว่าพาไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ได้อ่ะปรากฏว่าพอมีการถ่ายทำ
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อี พี นี้ไปคุณแม่เผยแพร่ภาพออกไปเขาบอกว่าดูพฤติกรรมของน้องผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมเลย
อ่า เหรอ
อ่านะคะคือมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเขาบอกว่าใส่ชุดที่เป็นชุดดำน้ำเว้าหลังไม่สุภาพนะคะมีการพยายามโดนตัวของสองหนุ่มยูทูบเบอร์นี้นะคะแล้วก็มีการพยายามที่จะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะคือป้ายห้อยคอที่เป็นป้ายใบอนุญาตก็ไม่คล้องนะคะแล้วก็เหมือนไม่ได้ให้ความเป็นส่วนตัวกับทางลูกทัวร์เท่าที่ควร
เป็นยังไงอ่ะ อ่า อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อ๋อ
นะคะก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ
อ๋อ
จนขึ้น เทรนด์ X หรือว่า Twitter เลยนะคุณแม่
จริงอ่ะ
จริงค่ะนะคะอ่าล่าสุดนะคะทางด้านของกรมการท่องเที่ยวนะคะก็เลยออกมาขยับสักนิดหนึ่งนะคะมีการสั่งสอบเลยนะคะสำหรับ
อืม อืม อ่า อืม
สาวไกด์เถื่อนคนนี้นะคะนะคะกรณีนี้นั่นแหละนะคะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคุณแม่ถึงประเด็นดราม่านี้นะคะว่าเอ๊ะยังไงนะคะคือตอนนี้เขาพบว่าบริษัททัวร์ที่นำเที่ยวในรายการขั้นต้นเนี่ยนะคะใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวหมดอายุไป
อืมอืมอืม อืม อืม อ้าว
ตั้งแต่นู่นเลยค่ะสามตุลาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสิบหก
โอ้โห อืม
โอ้ แล้วก็คือผู้หญิงที่ทำหน้าที่ไกด์ตามที่ปรากฏในในคลิปในข่าวเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้มีใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์
เออ
นะคะ อันนี้ก็มีความผิดอีกนะคุณแม่
เออ
มีความผิดตามกฎหมายธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์นะคะ โอ้โดนหลายข้อหานะ ก็มีทั้งแบบว่าปรับไม่เกินห้าแสนจำคุกไม่เกินสองปี
อืม
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่มัคคุเทศก์โดยไม่มีใบอนุญาต ก็ปรับเยอะอยู่นะ ไม่เกินหนึ่งแสนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันโอ้เป็นจ้างลักษณะคือจ้างเป็นบริษัททัวร์เลยนะคะ
อืม เออ ค่ะ
แต่ว่าไม่มีการแบบว่าเอ่อคือส่งคนมาที่ที่ไม่มีใบอนุญาตอะนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวล่าสุดก็ดูไปนะว่าผลสอบออกมาจะเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของทางกรมการท่องเที่ยวเขาก็อยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
แล้วก็ดำเนินคดีตามตามที่ผิดนะคะ
อืม
โดยเร็วที่สุดด้วยนะคะแม้ว่าสาวคนนี้จะมีการออกมาโพสต์ขอโทษแล้วก็ตามเนาะ
อืม ๆค่ะ ค่ะ อืม เออ